แหมเกมยังไม่ทันเริ่มเลย พิมพ์เยอะเหลือเกิน <laughs> มันก็ไม่เกี่ยวนะไอ้เรื่องแจกไม่แจกอะ อืม เออ โอ้ยนี่กูไม่ออกตรงไหนเนี่ยกูขึ้นชิ้นที่3ก่อนเลยเนี่ย <laughs> โอเคครับแต่ mage ไม่ออกไม่เป็นไรไม่ว่ากัน แต่จริง mage ละควรออกสวัสดีครับกินเหนียวเช่นเคยนะฮะกับแต่ช่อง HopesGaming แหมเกมยังไม่ทันเริ่มเลย พิมพ์เยอะเหลือเกิน <laughs> ไม่เป็นไร โซโล่แรงแล้วเพื่อนก็จะประมาณนี้แหละ support อะไรไม่จะเป็นแล้วเด้อ <laughs> เดี๋ยวดูก่อน อาจจะโยกไปหาก็ได้เอ้ยโยกไปให้ก็ได้ เอ้ยผมเจอใครอะ ดิโป้ป่าฮัลโหลเอาตับเบลฟาร์มมาทำไมวะ ตัวเราตามสูตรนะเพื่อน Zanis ไม่เวล4ไม่ต้องเล่น แต่ Zanis ตัวมันใช้ mana เปลืองมากเลยนะเพื่อน มันเอา spell farm มามันเอา spell farm มามันเอา spell farm มา มันเอา spell farm มา มอบบีฟิกเกอร์ อย่างนี้สบายเราละ จบล่างแน่เลยเอรันดอร์ใช่ไหม เมื่อกี้ผมก็ลืมดูใต้เท้าเขาเลยว่ะ เดี๋ยวเราเล่นพร้อมลิงนะเพื่อน เดี๋ยวเราเคลียร์ก่อน รู้เว้ยเรารู้อยู่นะ ไปดีกว่า มาแล้วเพื่อนสวยครับ เฮ้ยคลิปกู ตอนแรกจะไปเอา dark แต่ไม่ได้คลิปกู เกาะไฟเล็กเกาะซ้อน ตัดเลือดเดี๋ยวผมต้องขึ้นตัดเลือดด้วยนะ ว่าผมเอาไฟเล็กก่อนแล้วขึ้นตัดเลือดก่อนดีกว่าวะ นี่พันอีกป่ะเพื่อน เพื่อนใจเย็นนะใจเย็นนะ มานาครับบ่พ่อม เปิดก่อนได้ปูดใช่ไหม เปิดก่อนได้โปรดเปิดก่อนได้โปรดเปิดก่อนได้โปรด เออ ไม่ต้องไปห่วง ulti มากนะเพื่อนตัวเรา ulti เรามัน cooldown เร็วอยู่แล้วเนาะ ตัดเลือดไว้ก่อนยังไงก็ต้อง trade ในเลนว่ะ ตึกข้างบนเขายับกันหนักเลยนะ ไม่มีใครช่วยแวนเลยเหรอโอ้น่าสงสารว่ะ <laughs> ลิง แต่ลิงตัวเขาก็ late เนาะ ไอตัวพิมพ์เยอะตายไปสองอะนะ <laughs> ตัวพิมพ์เยอะตายไปสองอะนะ อืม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 เออ ตบ carry เลย ตัดเลือด ไอจังหวะเมื่อกี้ผม เลือกที่จะไม่ flick นะ ไม่มี ulti เหรอ ผมเลือกที่จะไม่ flick นะเพราะว่าผมว่ายังไงโอกาสรอดแม่งต่ำมาก เลยเลือกที่จะออกเลยดีกว่าทำไมมาข้างล่างกันหมดเลยวะนะ จู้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  หมดหมดคีบกูอะหมด เพื่อน เอ้ยเอ้ยเอ้ยออกเลยออกเลยออกเลย ออกเลยเออ โอ้โหลงกันมาเยอะแท้ โอ้โหข้างบนยังไม่รอดเลย <laughs> ข้างบนยังแตกเลยโอ้ตานี้เล่นกันมั่วจังวะ <laughs> เออก็คิดว่าชิวๆกันนะเพื่อนชิวๆเกมแม่งมั่วไปแล้ว มันก็ไม่เกี่ยวนะไอ้เรื่องแจกไม่แจกอะ อัพมันไม่ได้ทำให้มึงไม่ได้แจกนะเว้ย กูจะไปการเล่นไหนดีวะเนี่ย เอาไอ้นี่ก่อนเลยแล้วกัน เก็บคลิปก่อนโอ้โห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  โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห ชิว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  ชิว ชิวข้างล่างสองหยองฝันกูจะกันยังไงครับเนี่ย อืมแชร์ได้สวยเลยเนี่ย หายตัว หายตัวโอเคสวยหายตัว มาปิดดิปโป้ก่อนได้ไหม มาปิดดิปโป้ก่อนได้ไหมลิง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 เออ พูดมากกว่าแวน อืม อืมอืมอืม อืม อืมก็ฟิกไปเอาคิกซี่หน่อย พระเอ๋ไม่มี โป้ยวันนี้แวนมาช่วยกูนี่มา ผมว่ามันไม่น่าจะริโป้คนเดียว <laughs> ขอรู้สึกมันบอกว่า มันจะมีใครแฝงกับมันมาด้วย โอ้ฟิกมาเลยไม่น่าฟิกเก็บฟิกไว้เถอะใช้อย่างอื่นดีกว่า โอ้ไปช่วยก่อนไปช่วยก่อนไปช่วยบนก่อนไปช่วยบนก่อน คิกซี่ โอ้ ช่วยกูด้วยข้างหลังก็ช่วยกูด้วย โอ้โห ตอนเนี้ยที่เห็นแล้วรู้สึกขัดตาสุดก็คือน่าจะไอตัวเนี้ยแหละ <laughs> แครี่ฟังมันแม่งยิงกูโคตรฟรีเลย แครี่ฝั่งกูไม่มีเหรอ ดูดิ เงินเรา5,000สวย หยิบล่างอีกอ๋อหยิบบนด้วยไปข้างบนคนนึง ยุ่งแล้วยุ่งแล้วข้างบนกูยุ่งแล้ว ไปตีสดเลยเว้ย <coughs> หน่อย ไอตัวที่จ่าย damage เรามันอยู่ไกลไปดิเพื่อน ไอตัวจ่าย damage กูอยู่ไหนก็ไม่รู้ <laughs> เพื่อนก็ใส่กันแล้วไอตัวจ่าย damage กูไปใส่ โอ้โหมาตอนนี้ เขาเรียกว่าแจกอะงั้น <laughs> มึงยังโยนเลยแวน ก็กันบ้านกันมึงไปอยู่ในบัฟแดง <laughs> เดี๋ยวดูเดี๋ยวมันก็พิมพ์อีก อ้าวไอ้นี่กูไม่ตัดเลือดเหรอวะ <laughs> แล้วกูไม่ออกตัดเลือดเหรอ โอ้ แล้วแหละเดี๋ยวเกมก็จะลงให้เพื่อนดูนะครับเนาะ <laughs> เป็นไงเพื่อนเนาะ solo rank มันต้องเจออยู่แล้วเพื่อนยังไงมันก็ต้องเจอ ไอ้พวกพิมพ์มากก็เล่นเนี่ย แล้วก็ขี้เกียจพิมพ์เฉยๆ ไม่ต้องการเก็บไว้ <laughs> นี่ขอเท่าไหร่นะไอ้คนพิมพ์เยอะเนี่ยดูคะแนนมัน คือมึงจะไม่มี sup มันไม่ได้เกี่ยวกับโยนหรือไม่โยนเลยนะเว้ย <laughs> ขนาดกูมี sup กูเล่นกูยัง ตายเป็นเบื่อเลย ไม่เกี่ยวกับ sup เลยมันอยู่ที่มึงยืนตอนเขาบวกกันมึงไปทำอะไร buff แดงไอ้ AFK แค่นี้ขอควรโยนเกมไปเลยไส้นี่6คะแนนจัดไปหลอมๆเอาเลยครับถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็กดแจ้งเตือนไม่งั้นผมจะรอยนะเราก็จะมาทำคอนเทนต์แนวนี้แหละ แนวแบบถาโถมเนี่ยสไตล์ช่องเราเนาะ เนาะ <laughs> เอาละครับสำหรับวันนี้ไปแล้ว see you แล้วไอที่บอกตัดเลือดละคนดีวะเมื่อกี้ตอนจบเกม นี่กูไม่ออกตรงไหนเนี่ยกูขึ้นชิ้นที่3ก่อนเลยเนี่ย <laughs> โอเคครับแต่ mage ไม่ออกไม่เป็นไรไม่ว่ากัน แต่จริง mage ละควรออก ไปแล้ว see you